สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาดูตัวหางซิปด้านในกระเป๋านะครับ ว่าแต่ละรุ่นมันแตกต่างกันยังไงนะครับ เวลาลูกค้าได้รับของแล้วนะครับ เปิดซิป ช่องกั้นเนี่ยนะครับ เปิดปิดแล้วเนี่ยมันจะมีซิปอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ มีทั้งบนและล่างนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็ซิปตัวนี้เราจะไม่ได้ใช้งานนะครับ จะเป็นซิปสำหรับให้เปิดเพื่อการซ่อมกระเป๋าด้านในนะครับ เผื่อเปลี่ยนอะไรเขาก็จะเปิดซิปแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวซิปตรงนี้จะมีอยู่สามแบบหลักๆนะครับ แบบแรกก็คือ จะเป็นแบบกลับหัวซิปไว้ด้านในนะครับ เวลาเปิดมาจะไม่มี ตัวซิปไว้ให้ดึงไม่ต้องตกใจนะครับ อันนี้คือแบบดีที่สุดนะครับผม ตัวซิปจะไม่ไปเกี่ยวเสื้อผ้าเรานะครับ เวลาช่างจะเปิดเขาจะมีวิธีในการเปิดของเขาเอง ตัวเราไม่ต้องใช้นะครับซิปตัวนี้ แบบที่สองก็จะเป็น คล้ายๆกันนะครับ ก็คือจะมีซิปเส้นกลางเหมือนกันนะครับ แต่ตัว หัวซิปเนี่ยจะกลับออกมาข้างนอก แล้วก็เอาหางซิปออกนะครับ อันนี้ก็ ช่างก็จะเปิดง่ายหน่อยนะครับ แต่ก็ยังไม่ไม่ได้เราก็ไม่ต้องใช้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวตัวเราจะใช้แผ่นกั้นแบบนี้นะครับ บนล่างอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นแผ่นกั้นเนี่ยจะมีหางซิปไว้ให้อยู่แล้ว แล้วก็แบบสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นแบบติดมาเลยนะครับผมเพื่อ ดึงเข้าดึงออกได้ง่ายหน่อยนะครับอย่างนี้นะครับ แต่แบบนี้ก็จะสู้สองแบบแรกไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวหางซิปเนี่ยมีโอกาสที่จะไปเกี่ยวเสื้อผ้าเราได้นะครับ เพราะว่าซิปตัวนี้เราไม่ได้ใช้งานอยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าดีที่สุดนะครับจะเป็น ตัวหัวซิปที่กลับด้านแบบนี้นะครับ อันนี้จะดีที่สุด แล้วก็ เวลาเรากลับแล้วเนี่ยผ้ามันจะปิดพอดีไป ตัวซิปจะไม่มาเกี่ยวเสื้อผ้าเราเลยครับผม โอเค ขอบคุณครับ